ก็ตอนนี้เรามาถึงตอนจบของกลุ่มคณะกรรมการแผนงานอบิดอสแล้ว ส่วนความเดิมตอนที่แล้ว ปุ่มไอขวาบนนะครับ <laughs> ไม่บอกหรอกเดี๋ยวลิ้นผมพันขี้เกียจเสียเวลาแล้วปะไปเข้าเรื่องกันดีกว่าหลังจากที่เซนเซเดินไปเผชิญหน้ากับสูทดำแล้วตอนนี้กำลังนั่งคุยกันซึ่งสูทดำได้กล่าวว่าพวกเรารู้จักคุณคนลึกลับที่ประธานกรรมการส่งตัวมา เจ้าของวัตถุลงยุคอย่างกล่องแห่งซิสติม และคุณครูฝ่ายสอบสวนอย่างชาเล่ถึงคนอื่นจะประเมินคุณต่ำแต่เราไม่คิดอย่างนั้น และแน่นอนเขามีข้อเสนอเพราะพวกเขาไม่อยากมีความคิดที่จะต่อต้านคุณเลยแต่พวกเขาบอกว่าต้องการอยากร่วมมือกับเราซะด้วยซ้ำและเราเคยคิดว่าคุณเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในแผนการของเราแต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาพูดว่าการกวาดล้างโรงเรียนเล็กๆอย่างอาบิดอสไม่ถูกมองเป็นปัญหาสำหรับเราด้วยซ้ำแต่รู้อะไรไหมคุณต่างหากที่เป็นสิ่งที่เราอยากหลีกเลี่ยงซึ่งเซนเซได้ถามตรงๆเลยว่าพวกนายเป็นใคร แน่นอนว่าเซนเซไม่เคยเจอกับสูทดำแต่สูทดำรู้เรื่องของเซนเซและคำตอบที่ได้คือพวกเราก็เป็นคนนอกคิวทอสเหมือนกับคุณแต่พวกเราแตกต่างจากคุณ แล้วตอนนี้ก็มีชื่อที่เหมาะสมกับพวกเราแล้วและยืมมาใช้ นั่นก็คือเกมาเทเรีย ส่วนตรงเขาจะเรียกว่าสูทดำก็ได้ ซึ่งเขาได้บอกว่าเกมาเทเรียเป็นทั้งนักสังเกตการณ์นักสำรวจและนักวิจัย ซึ่งเขาคิดว่าคงเป็นคนที่ลึกลับพอๆกับเซนเซได้หรือเปล่า และเขาก็ได้ถามเซนเซว่าคุณคิดอยากจะร่วมมือกับเกมาเทเรียหรือเปล่า ซึ่งในคำตอบในหัวของเซนเซก็คงเป็นคำว่าไม่และไม่มีวัน เมื่อสูทดำได้คำตอบเขาก็เงียบไปสักพักก่อนที่เขาจะถามเซนเซว่าแล้วสิ่งที่คุณแสวงหาในคิวทอสคืออะไร นี่เป็นข้อเสนอที่ทำให้คุณได้มาซึ่งความจริงและความลับเลยนะ แต่สิ่งที่เซนเซสนใจ คือเขาไม่สนข้อเสนอของเขาเขามาเพื่อรับตัวโฮชิโนะ ก่อนที่สูทดำจะหัวเราะแล้วบอกว่าคิดว่าทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่หรือเปล่ามีสิทธิ์อะไรมาเรียกร้องถึงขนาดนี้ โฮชิโนะไม่ใช่นักเรียนของอาบิดอสอีกต่อไปยังไม่เห็นหนังสือลาออกเหรอ ก่อนที่เซนเซจะตอบกลับไปว่าโฮชิโนะไม่ได้ลาออกแต่อย่างใด เพราะในจดหมายลาออกน่ะ มันไม่มีอะไรบางอย่างที่เป็นเครื่องยืนยัน เพราะที่ปรึกษาชมรมอย่างเซนเซไม่ได้อนุมัติหนังสือนั่น และเซนเซยังพูดต่ออีกว่าโฮชิโนะก็ยังคงอยู่ในสังกัดของคณะกรรมการแผนงาน ยังคงเป็นรองประธานนักเรียนของอาบิดอส และยังเป็นนักเรียนของเขา เมื่อได้ฟังคำตอบแล้วสูทดำเลยได้คิดคำถามมาอีกว่าตราบใดที่คุณยังเป็นครูการกระทำของนักเรียนคงต้องได้รับการอนุญาตจากคุณครูงั้นหรือเปล่า มันคงเป็นแบบนี้นี่เอง โรงเรียนกับนักเรียนแล้วก็ครูมันเป็นแนวคิดที่น่ารำคาญจังเลย เซนเซยังพูดต่ออีกว่าพวกนายหลอกลวงเด็กๆย่ำยีจิตใจพวกเธอและใช้ประโยชน์จากความเจ็บปวด ซึ่งสูทดำก็ยอมรับว่าเราได้ประโยชน์จากความโชคร้ายของคนอื่น ผมจะไม่ปฏิเสธความจริงนี้เพราะการกระทำของเรามันชั่วร้ายแต่มันถูกกฎหมาย และเขายังบอกอีกว่าอย่าเข้าใจผิดนะเซนเซ ความหายนะของอาบิดอสไม่ใช่ความรับผิดชอบของเราเลย พายุทรายที่เกิดขึ้นในโรงเรียนไม่ใช่เรื่องธรรมดาแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่มีทางเกิดขึ้น ก็มันเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ เราแค่ใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้เท่านั้นแหละ เราให้น้ำแต่คนที่ขาดน้ำจนจะตายในทะเลทรายแต่ราคาของน้ำคือการทำงานชดใช้เหมือนทาสตลอดชีวิต ก็แค่นั้นเอง มันเป็นเรื่องธรรมดาในโลกใบนี้ซึ่งไม่ใช่ส่วนที่เราต้องรับผิดชอบ เราไม่ได้เป็นคนสร้างมันขึ้นมาแม้ว่าเราจะหยุดมันแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะหายไปได้ คนที่มีอำนาจจะแสวงหาประโยชน์จากคนที่ไม่มีอำนาจคนที่มีความรู้จะแสวงหาผลประโยชน์จากคนที่ไม่รู้ เรื่องนี้ผู้ใหญ่ทุกคนน่าจะรู้ดีไม่ใช่เหรอ เพราะฉะนั้นออกไปจาก Abydos เถอะเซนเซ ถ้าล้มเลิกความคิดของโฮชิโนะผมก็จะรักษาโรงเรียนนั้นไว้ให้ เรื่องถอนกำลังไคเซอร์ PMC ปล่อยให้เราจัดการเอง เด็กพวกนั้นจะยังได้อยู่ในโรงเรียนของ Abydos ต่อไป โฮชิโนะเองก็ไม่น่าจะหวังให้เป็นแบบนี้ แต่ยังไงก็ตามเซนเซก็ขอปฏิเสธ ซึ่งสูทดำก็สงสัยว่าข้อเสนอของเขาทำไมเซนเซยังปฏิเสธเลยถามว่าอยากจะต่อสู้กับพวกเราถึงขนาดนั้นเลยเหรอคุณไม่มีกำลังถึงขนาดนั้น และยังจะกล้าปฏิเสธอีกงั้นเหรอ เหนือสิ่งอื่นใดเซนเซได้หยิบบัตรประจำตัวผู้ใหญ่ออกไปไอ้บัตรนี่มีทฤษฎีอยู่นะครับเดี๋ยวผมค่อยเล่าซึ่งเมื่อสูทดำเห็นก็เลยทักกลับไปว่าเซนเซถึงสิ่งนั้นจะเป็นอาวุธของคุณเพียงผู้เดียวแต่ต้องเข้าใจความเสี่ยงของมันด้วย เพราะยิ่งใช้มากเท่าไหร่ชีวิตและเวลาของคุณจะถูกลดทอนลงเท่านั้น เขาพูดถูกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเก็บบัตรนั้นไปเถอะ คุณต้องดำเนินชีวิตของคุณต่อไป วันนี้กินอะไรนั่งรถไฟใต้ดินสายไหนจ่ายค่าเช่าบ้านยังไง เอาเวลาไปใช้กับการแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆที่ไม่มีความหมายแบบนั้นเถอะ ทำแบบที่ผมบอกแล้วเก็บสิ่งนั้นไว้กับสิ่งที่มีค่าที่สุดมากกว่าเด็กพวกนั้นเถอะคุณครู วางมือเสียเถอะ นี่ไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องมาเกี่ยวข้องด้วย แน่นอนความหัวแข็งของเซนเซมันโหดมากถึงระดับที่ต้องปฏิเสธทุกอย่าง นั่นยิ่งสร้างความสงสัยให้กับสูทดำว่าทำไมถึงไม่เข้าใจทำไมถึงต้องปฏิเสธทุกอย่างเพราะอะไร จะปฏิเสธไปเพื่ออะไรกัน เซนเซเลยตอบกลับไปว่าไม่มีผู้ใหญ่คนไหนเลยที่รับผิดชอบความเจ็บปวดของเด็กๆซึ่งนั้นยิ่งสร้างความสงสัยให้กับสูทดำว่าพูดอะไรออกมา หมายความว่าคุณจะรับผิดชอบอย่างนั้นเหรอ คุณไม่ใช่ผู้ปกครองหรือครอบครัวพวกเขาด้วยซ้ำ คุณแค่คนอื่นที่ถูกเรียกตัวไป Abydos และได้พบกับเด็กพวกนั้นเท่านั้น แล้วทำไมถึงต้องเอาตัวเองไปลำบากขนาดนั้น ทำไมถึงเข้ามารับผิดชอบอะไรที่ไม่จำเป็นเซนเซตอบไปว่าเพราะนั่นคืองานที่ผู้ใหญ่ต้องทำ เมื่อสูทดำมีคำตอบเลยต้องพูดออกมาว่าแบบนี้เองเหรอ จะบอกว่าผู้ใหญ่คือคนที่ต้องรับผิดชอบใช่ไหม ไม่ใช่หรอก ความคิดแบบนั้นมันผิด ผู้ใหญ่คือคนที่เปลี่ยนแปลงสังคมกำหนดกฎหมายและข้อบังคับกำหนดความชอบธรรมและกำหนดความธรรมดาและความพิเศษตามที่ต้องการ คือคนปกครองคนไม่มีอำนาจด้วยอำนาจปกครองคนไม่มีความรู้ด้วยความรู้และปกครองคนที่ไม่มีพลังด้วยพลังนี่สื่อถึงเรียกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อย่างคุณไงคุณเกือบจะเป็นผู้ปกครองคิวทอสได้แล้ว อำนาจและสิทธิที่ยิ่งใหญ่ของเมืองนี้ความเลี้ยวลักของเมืองนี้ ทุกอย่างนี้ล้วนแต่เคยอยู่ในกำมือของคุณ แต่คุณที่เลือกจะปฏิเสธมันไปอย่างไม่ลังเล ซึ่งเขาไม่เข้าใจจริงๆเลย การเลือกหนทางแบบนั้นมันมีความหมายกับคุณเหรอความจริงความลับอำนาจเงินพลังทำไมคุณถึงจะละทิ้งทุกอย่างแบบนี้ ซึ่งตอนนี้ในหัวเซนเซคงไม่ได้คิดอะไรมากนอกจากเด็กๆของอาบิดอสถึงจะพูดไปพวกแกคงไม่เข้าใจ เมื่อคำตอบของเซนเซที่ตระหนักถึงความแน่วแน่สูทดำเลยพูดว่าการเจรจาของเราคือล้มเหลว ถึงผมจะถูกใจคุณแต่คงทำอะไรไม่ได้ เซนเซอยากจะช่วยโฮชิโนะมากเลยใช่ไหม ก่อนที่สูทดำจะบอกว่าโฮชิโนะอยู่ในฐาน PMC ในทะเลทรายของอาบิดอสความหวาดกลัวหรืออีกด้านของความลึกลับที่เฝ้าสังเกตการด้วยเมมิซิส เราจะเริ่มทดลองและใช้มันกับนักเรียนที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งใช่แล้วโฮชิโนะจะกลายเป็นหนูทดลอง ถ้าโฮชิโนะทำไม่สำเร็จ เราก็คงจะได้เปลี่ยนไปเลือกใช้เทพหมาป่าแทนแต่เมื่อตอนนั้นทางเลือกนั้นก็หายไปก่อนที่ท้าทายเซนเซ โดยการบอกว่างั้นก็ลองไปช่วยนักเรียนของคุณที่ถูกจับไปสิ แล้วบอกโชคดี ก่อนที่เซนเซจะกลับสูทดำไม่ทำการทักตัวเซนเซพร้อมกับบอกว่าต่อไปนี้เกมาเทลี่จะเพ่งเล็งไปทางคุณ เมื่อสิ้นคำพูดของสูทดำเซนเซก็ได้กลับไป เมื่อรู้ตำแหน่งของโฮชิโนะเซนเซได้กลับมาที่คณะกรรมการแผนงานอีกครั้งพร้อมกับเด็กๆทุกคนที่กำลังรอเซนเซอยู่ว่าจะเอายังไงกันต่อ ซึ่งแน่นอนปฏิบัติการช่วยโฮชิโนะ ก็ได้เริ่มขึ้นหลังจากนี้ เราจะช่วยโฮชิโนะแล้วพามาที่นี่ เราจะช่วยโฮชิโนะแล้วดูเธอให้กลัวไปเลย และอย่างสุดท้ายเราจะช่วยโฮชิโนะแล้วตะโกนว่ายินดีต้อนรับกลับมาและกลับมาแล้ว เครียดกันมานานความหวังก็กลับมาอีกครั้ง ต้องขอบคุณแผนของเซนเซจริงๆแต่ชิโรโกะก็ยังเกรงว่าลำพังแค่พวกเรายังคงเอาชนะกองทหารพวกนั้นไม่ได้เธอคิดว่าคนที่จะมาช่วยเราจะเป็นใครเซริกะและบอกว่าหน่วยรับจ้างสารพัดล่ะซึ่งโนโนมิก็บอกว่าถึงเขาจะช่วยเราก็จริงแต่ตอนนี้เขาหายตัวไปแล้วเราจะขอร้องอีกครั้งได้หรือเปล่าแต่ยังไงเซริกะก็ยังซึนเดเลว่ายังไงพวกเขาก็มาก่อกวนแล้วตั้งเยอะ แต่ในเมื่อเซนเซมาถึงขนาดนี้เขาก็ยังมีความคิดดีๆอยู่ ซึ่งตอนนี้เขาอยู่สถาบันเกเฮนาและได้บอกกับอิวริว่าอยากจะพบประธานกรรมการ แต่ก็ยังโดนอิวริกล่างว่าถ้าอยากจะเจอก็ยอมนั่งลงและเลียเท้าฉันซะแต่เซนเซไม่คิดอะไรเลยลงไปทันทีซึ่งนั่นสร้างความตกใจให้อิวริมากซึ่งเธอยังพูดไม่จบเลยเซนเซแทบไม่มีความลังเลในหัวแล้วเหรอ ซึ่งแน่นอนเซนเซไม่มีความลังเลหรอก ซึ่งนั้นยิ่งสร้างความตกใจให้กับอิโอริและยังบอกอีกว่าครูคนนี้มันบ้าประหลาดครูใหญ่โรคจิตแบบนี้คงต้องโดนอะไรสักอย่างก่อนที่ฮีนะจะมาฮีนะถามไปว่ามีเรื่องอะไร แต่ยังไงซะฮีนะก็ได้เห็นการกระทำเซนเซ เธอเห็นคนคุกเข่าวิงวอนเพื่อตัวเองแต่ไม่เคยเห็นครูคนไหนคุกเข่าเพื่อนักเรียนมาก่อน ก่อนที่จะสั่งเซนเซให้เงยหน้าขึ้นแล้วบอกว่าเธอควรจะทำอะไร ก่อนที่อิโอริจะบอกว่าครูเขาไม่ได้คุกเข่าแต่เธอขอให้เขาเลียเท้า ซึ่งเมื่อฮีนะเห็นสิ่งนั้น ฮีนะถึงก็ตกใจนี่มันอะไรกันพวกมึงทำอะไรกัน ก่อนที่จะตัดไปที่สะพานน้ำชาในทรินิตี้ ซึ่งตอนนี้นานิสะกำลังฟังคำอธิบายของคุณฮิฟุมิ ซึ่งสิ่งที่คุณครูพูดเป็นเรื่องจริง ก็คงเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้ แต่ตอนนี้เรากำลังรอทำสนธิสัญญา จึงไม่สามารถเคลื่อนไหวทำอะไรได้ตามอำเภอใจ แต่เห็นได้ชัดว่าธุรกิจที่ชื่อ PMC จะส่งผลกระทบในทางที่ไม่ดีต่อนักเรียนของเรา งั้นครั้งนี้ก็น่าต้องพิจารณาข้อยกเว้นดูสักหน่อย ซึ่งฮิฟุมิก็มารายงานกับสภาน้ำชาอย่างที่เธอเคยบอกก่อนที่เธอจะกลับจากอาบิดอส ก่อนที่งานนิซาจะบอกว่าฉันเรียนปืนใหญ่วิธีโค้งจะจัดคลาสเรียนกลางแจ้งพอดีทำไมไม่ลองออกไปไกลๆดู นี่เป็นโอกาสที่ดีอากาศก็ดีด้วย ซึ่งปืนใหญ่วิธีโค้งหมายถึงห้อง L118 ซึ่งนักเรียนเกียรตินิยมอย่างฮิฟุมิมาขอร้องทั้งที เธอก็ต้องทำให้ได้สิ พอให้ความรักไปก็คงได้รับกลับมาฮิฟุมิเองก็คงมีอะไรให้เธอนั่นแหละ และอีกอย่างตอนนี้เราต้องลบล้างหนี้บุญคุณจากชาเล่อย่างไม่มีเงื่อนไข ก่อนที่ภาพจะตัดไปที่ร้านชิบะเซกิที่ทำการเปิดใหม่อีกครั้ง หลังจากคุณมาสเตอร์ชิบะได้ทำการสร้างร้านขึ้นมาเสร็จ ก็ยังสงสัยว่านี่เราเสร็จแบบลวกๆหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าลูกค้าที่มาก็คือหน่วยรับจ้างสารพัดอีกแล้ว และมาสเตอร์ชิบะยังมองกลุ่มรับจ้างสารพัดเป็นเพื่อนอบิดอสเขาเลยจัดให้เลยราเมงชิบะเซกิชาม580 เยน4ชามไปเลย หลังจากที่ทุกคนกินอย่างอร่อยมุซุกิเลยถามทุกคนว่างั้นไปเลยดีไหม ก่อนที่คายโกะจะบอกอารุว่าเราจะไปกันจริงๆเหรอ เราไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากการต่อสู้นี่ จะไปให้สู้กับ PMC โดยไม่มีค่าจ้างงั้นเหรอ ซึ่งอารุยังคิดอยู่ยังไม่ได้ตอบอะไร แต่มุซุกิยังบอกอีกว่าคายโกะยังมองไม่ออกอีกเหรอ ดูหน้าอารุก็รู้แล้วอย่างกับเขียนไว้บนหน้าผากว่ารับค่าจ้างเป็นราเมงชามเดียวก็พอแล้ว เดี๋ยวอย่าบอกว่ามันโดนเซนเซเป่าหูว่าค่าจ้างคือราเมงนะ ซึ่งตอนนี้ในหัวอารุก็คงยังคิดว่านี่ตัวเองทำอะไรลงไป แค่จะมากินราเมงอย่างเดียวไม่ใช่เหรอ ทำไมอินกับบรรยากาศจนเผลอพูดอะไรไม่เข้าท่า แถมต้องแกล้งอินต่อไปกลับคำก็ไม่ได้แล้ว เธอเลยคิดว่าจะลองหนีไปเลยดีไหม แต่ยังก็ซะ แต่ยังไงประโยคที่บอกว่าขอบคุณที่ตั้งสติได้แล้วเจอกันใหม่ของพวกอบิดอสทำให้เธอลังเลใจ เธอก็เลยคิดว่าจะไปสู้กับ PMC พวกนั้นเก่งกว่าผู้คุมตลาด ไม่ต้องสู้ยังไงก็แพ้แน่ๆ เอาไง เอายังไงดีกับชีวิต ซึ่งคายโกะถึงจะคิดว่าเรื่องนี้ไม่คุ้มเสี่ยง แต่ก็คงช่วยไม่ได้ ซึ่งตอนนี้เด็กอบิดอสทุกคนก็พร้อมจะเดินทางแล้ว และแอนนี้ก็สามารถรวบรวมแผนที่เก่าและอัปเดตใหม่ไปเรียบร้อย ซึ่งเซนเซบอกไว้ว่าโฮชิโนะอยู่ใจกลางเขต 51 ของไคเซอร์ PMC เธอจะแนะนำเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดในการเข้าถึงเขตนั้น และหลังจากนั้นเซนเซก็สั่งให้ทุกคนออกเดินทางไปช่วยโฮชิโนะกันเถอะ ก่อนที่จะตัดกลับไปที่มาสเตอร์ชิบะ ที่คงพูดว่าก็คงต้องเป็นแบบนี้ อะไรที่ถูกทำลายก็สร้างขึ้นมาใหม่เอาก็ได้ เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคนที่มากินราเมงของเรา ถามลูกค้าร้านราเมงก็ไม่หายไป ถึงจะไม่กล้าพูดออกมา แต่ก็คงคิดแบบนี้ทุกวัน ก่อนที่เขาจะพูดคำอวยพรให้กับอบิดอสว่าพยายามเข้านะพวกคณะกรรมการแผนงาน ทางฝั่งของไคเซอร์ PMC นั้นเมื่อรู้ว่ามีศัตรูบุกเข้ามา ตัวใหญ่ตัวเป้งอย่างกรรมการไคเซอร์ก็ได้สั่งให้ทุกคนขัดขวางไว้ โจมตีขนาบข้างทางทิศเหนือและทิศตะวันออก และส่งกองพันไปปกป้องเดคาเกรมาทอนของทิศเหนือออกไป แต่เมื่อทหาร PMC ตรวจพบกองกำลังขนาดเล็กที่ทิศเหนือ ซึ่งกรรมการไคเซอร์เราสงสัยว่ากองกำลังเสริมของอบิดอสเหรอ แต่ทหารบอกว่าไม่ใช่มากันแค่3คนแต่สิ่งที่เขาเห็น ซึ่งสิ่งที่เขาเห็นก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากฮีนะซึ่งมีอาโกะโอเปอเรเตอร์และเธอก็ได้รายงานว่ากองกำลังสนับสนุนมีขนาดเท่ากองพันซึ่งฮีนะก็บอกว่าโอเคแล้วงั้นเตรียมตัว ซึ่งอิโอริก็ยังสงสัยว่าทำไมถึงมาที่นี่ส่วนเซนิสึที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวว่าทำไมต้องมาที่นี่แต่ฮีนะก็บอกว่าเธอยังมีงานที่ทำไม่เสร็จรีบจัดการไวๆแล้วกลับไปและอาโกะยังบอกว่านี่มันงานจิตอาสาที่หัวหน้าอุตสาหอนุญาตให้ทำแทนการเขียนหนังสือสำนึกผิดแทน และฮีนะได้ออกคำสั่งว่าขวางศัตรูไว้อย่าให้แม้แต่คนเดียวไปถึงตัวเซนเซแค่ในเรื่องนี้ฮีนะก็แอบชอบเซนเซอยู่นิดหนึ่งแล้วนะเนี่ย หลังจากการเดินทางเข้ามาสักพักไอเนะได้ถามอาการทุกคนซึ่งตอนนี้ทุกคนยังไม่เป็นไร อย่างมากสุดตอนนี้ก็แค่เหนื่อยเท่านั้น ซึ่งไอเนะได้รายงานพิกัดที่เซนเซบอกว่าโฮชิโนะอยู่ข้างหน้าเราทุกคนพยายามเข้าอีกหน่อย ซึ่งไอเนะได้ตรวจพบศัตรูอยู่ข้างหน้าออกห่างไปไม่เกิน2กิโลเมตรจะประจันหน้ากันแล้วให้ทุกคนเตรียมตัว แต่ก่อนที่ทั้งสองจะปะทะกันก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอ ซึ่งนั่นทำให้ไอเนะสงสัยว่านี่มันคืออะไร ชิโรโกะเลยบอกว่านี่มันคือปืนใหญ่ L118 ปืนใหญ่วิธีของทรินิตี้ และนี่ก็เป็นฝีมือของเซนเซที่หาพันธมิตรได้อีกหนึ่งนั่นก็คือฮิฟูมินั่นแหละ ซึ่งเซริกะกำลังจะทักทายด้วยชื่อจริงของเธอแต่ตอนนี้ฮิฟูมิเลยบอกให้เรียกเธอว่าฟ้าไว้ก่อน และฮิฟูมิก็ยังใส่หัวถุงขนมปังที่โนโนมิทำให้อยู่ดีซึ่งเอาจริงๆคือน้องเขากลัวนั่นแหละฮะซึ่งฮิฟูมิบอกว่าเธอได้รับอนุญาตจากคนในสภาน้ำชาเลยมาเสริมกำลังแบบไม่เปิดเผยตัว แต่ไม่ได้เกี่ยวกับทรินิตี้ พอเธอไปบอกคนเฝ้าดูแลปืนใหญ่ไว้แล้วเมื่อฮิฟูมิตัดกำลังไปได้ส่วนหนึ่ง หน้าที่ต่อไปของคณะกรรมการแผนงานก็คือต้องเข้าไปซ้ำหลังจากที่สู้กันไปอีกหนึ่งกองไอเนะก็มาถึงจุดพิกัดแล้วโฮชิโนะต้องถูกขังที่ไหนสักแห่งในที่นี่ช่วยหารอบๆยังไงก็ตามต้องเจอโฮชิโนะให้ได้ แต่ก่อนที่ทุกคนจะสงสัยว่า พิกัดที่ว่าตรงนี้ มันนั้นเป็นโรงเรียน ร่องรอยพื้นที่รกร้าง มันคือโรงเรียนที่ถูกจมไว้ในผืนทรายรกร้าง และที่นี่ก็คือ อาคารหลักของโรงเรียนอบิดอส ซึ่งคนที่พูดนั่นก็คือประธานกรรมการไคเซอร์พร้อมกับลูกกระจอก โอ้ยมึงยังไม่เข็ดอีกเหรอ ซึ่งการปรากฏตัวของกรรมการไคเซอร์สร้างความลำบากใจให้กับเซริกะอีกแล้ว ก่อนที่เขาจะทักทายเด็กอบิดอสทุกคนว่าดันด้นไปถึงที่นี่ พวกคณะกรรมการแผนงานอบิดอส ก่อนที่อันนี้จะดูจำนวนของกำลังศัตรูซึ่งดูจากจำนวนแล้วนี่คือกองกำลังทั้งหมดของพวกไคเซอร์ PMC คิดจะเริ่มสงครามกองทัพที่นี่ ซึ่งกรรมการไคเซอร์ได้เล่าว่าพื้นที่รกร้างของโรงเรียนอบิดอสถูกทอดทิ้งหลังจากวิบัติทะเลทรายนี่คือใจกลางอบิดอส พวกเธออาจจะไม่รู้จักอาคารนี้ในอดีตซากของโรงเรียนที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดในคิวาทอส แต่ตอนนี้ถูกฝังไว้ใต้ผืนทรายนี่และแกมาเทลลี่ก็ขอให้สร้างห้องทดลองไว้ที่นี่ และยังบอกอีกว่าตอนนี้โฮชิโนะอยู่ในอาคารหลังถัดไป บางทีการทดลองน่าจะเริ่มขึ้นได้แล้ว แต่ก็ยังไม่วายยังจะปามท้าทายว่าอยากจะช่วยรุ่นพี่ของเธอแล้วสิ ก็ผ่านพวกเราให้ได้ก่อน ก่อนที่ได้จะบอกว่ากองกำลังนี้ไม่ปล่อยให้เราฝ่าไปง่ายๆแน่นอน ก่อนที่ชิโรโกะจะตัดสินใจอย่างบ้าบิ่น แล้วบอกว่าปล่อยให้ตรงนี้เป็นหน้าที่ของเธอเอง แต่ก่อนที่เธอพูดจบเสียงระเบิดก็ลงมาอีกครั้ง ระเบิดอีกแล้ว รอบนี้จากที่ไหนอีกล่ะนี่ เราอย่าลืมว่าเราเคยเรียกใครมา หน่วยรับจ้างสารพัดกลับมาอีกครั้ง ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งแก๊งต้องมีหนึ่งคนที่รู้สึกว่าท่านมาทำอะไรที่นี่อย่างคาโยโกะ ซึ่งหลังจากการทักทายกันสักพัก แล้วถูกสายตาถึงความมิตรภาพถูกจับจ้อง รู้เรื่องต่อไปว่าเหตุผลที่เรามามันก็แน่อยู่แล้วว่าฝากกองกำลังนี้กับพวกเรา แล้วไปตามหาเพื่อนของเธอซะ แน่นอนว่าอารุรู้ตัวอีกทีก็สายไปแล้วว่าเธอพูดอะไรออกไป หลังจากที่อารุพูดประโยคนั้นเซริกะก็ยังซึนเดเรว่าจะไม่พูดขอบใจอะไร แต่ก็ยังจะฝากบอกไว้ว่าเสร็จงานนี้ไปกินราเมงด้วยกัน ซึ่งแน่นอนว่าคาโยโกะก็ยังคิดว่ามันมาเลยเธอถึงขนาดนี้คงทำอะไรไม่ได้แล้ว ก่อนที่อารุที่ตอนนี้กำลังสติหลุดเลยสั่งอะไรก็รวนไปหมด อีกทั้งมุซุกิที่ตอนนี้เธอกำลังจะเดือดเข้าเส้น พร้อมจะใส่นัวกับทุกคนที่เข้ามา หลังจากที่กลุ่มรับจ้างสารพัดถ่วงเวลาให้กับพวกอาบิดอสได้ตามหาโฮชิโนะซึ่งตอนนี้ไอเนะสามารถหาโฮชิโนะเจอได้แล้ว ซึ่งอยู่ชั้นใต้ดิน และแน่นอนกรรมการไคเซอร์คงไม่ปล่อยผ่านไปได้ง่ายเพราะมันยังไม่โดนกระทืบ ก่อนที่เขาจะหมดความอดทน และบอกว่าพวกคณะกรรมการแผนงาน คือคนที่พวกเขาเกลียดเข้าไส้ เขาพยายามอย่างหนักเพื่อทำลายโรงเรียนนั้น ก็คงยืนหยัดอยู่ในโรงเรียนที่ใกล้จะล้มละลาย ไม่คิดแม้แต่จะลาออก แถมยังใช้หนี้ทุกเธอไม่ได้ก่อ ส่งคนไปก่อกวนสร้างปัญหา แล้วทำไมถึงได้หัวเราะหน้าเริงเหมือนมีความสุข ซึ่งตอนนี้กรรมการไคเซอร์ก็เดือดเข้าเส้น และเซริกะที่เก็บความแค้นมาอย่างนานนม และจะบอกว่าเป้าของแกคือการบั่นทอนจิตใจของพวกเรา มันต่ำช้าที่สุด ถึงจะใช้อุบายมาหลอกพวกเราและโฮชิโนะ แต่เราจะไม่ถูกหลอกเป็นครั้งที่สอง และพวกเราจะไม่ยอมแพ้ให้กับผู้ใหญ่ที่น่าเวทนาอย่างคุณ ในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องขนาดนี้ และนี่คงเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อโฮชิโนะ สำหรับโฮชิโนะในตอนนี้เธอได้ย้อนนึกถึงยูเมะที่เธอมีบางอย่างอยากจะบอกกับโฮชิโนะ ตอนที่เจอกับโฮชิโนะครั้งแรก เธอพยายามหยิกตัวเองอยู่หลายครั้ง พอเธอคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความฝัน เธอดีใจมากที่มีรุ่นน้องที่น่ารักและแข็งแกร่งและเชื่อใจได้อย่างโฮชิโนะ ถึงจะเป็นคนที่หัวไม่ดี คงจะอธิบายดีๆไม่ได้ แต่การที่ได้เจอโฮชิโนะให้มานั่งมองตาแบบนี้ ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์สำหรับเธอเลยก็ได้ แต่โฮชิโนะก็ตอบกลับไปว่าเราก็เจอกันทุกวัน เมื่อวานก็เจอ วันนี้ก็เจอ พรุ่งนี้ก็ต้องเจอ ตื่นตระหนกอะไรกันเกินกว่าเหตุ การพูดของโฮชิโนะในปีหนึ่งนี่ถือว่ารุนแรงนะครับ ก่อนที่จะบอกว่าปาฏิหาริย์มันยิ่งใหญ่และหายากกว่านั้น ก่อนที่ยูเมะจะบอกว่าเธอไม่คิดอย่างนั้น ถึงเธอจะไม่ฉลาด แต่เรื่องนั้นฉันรับประกันได้ ยูเมะได้บอกกับโฮชิโนะว่าหากวันไหนที่โฮชิโนะได้มีรุ่นน้องที่น่ารักมากแล้วก็ ซึ่งใช่ ตอนนี้โฮชิโนะก็มีคณะกรรมการแผนงานเป็นรุ่นน้อง แต่ตอนนี้มันก็เป็นแค่สิ่งที่เธอคิดได้ในหัวเท่านั้น ในระหว่างที่โฮชิโนะกำลังอยู่ในโลกของความฝันนั้น ทุกคนก็ได้เข้ามาช่วยโฮชิโนะ แต่ตอนนี้บทพูดระหว่างกลุ่มอาบิดอสกับความฝันโฮชิโนะมันผสมปนเป ซึ่งมีคนถามว่าไอเนะมาที่นี่ยังไง ไอเนะเลยบอกว่าชาเล่ให้ยืมเฮลิคอปเตอร์มาแล้วโฮชิโนะอยู่ไหน ซึ่งตอนนี้พวกเขาเจอโฮชิโนะแล้วแต่ประตูเปิดไม่ออก จนพวกเขาได้ใช้ระเบิดพังประตูเข้ามา ตอนนี้โฮชิโนะเริ่มรู้สึกว่า ตอนนี้ทำไมร่างกายของเธอถึงขยับได้อีกครั้ง หรือว่าเธอกำลังฝัน เธอได้ยินเสียงพวกรุ่นน้องคงเป็นความฝัน ก่อนที่เธอพยายามตั้งสติและคิดว่าเสียงนั้นมันมาจากไหน แต่เสียงนั่น มันมาจากทางนี้ แต่ยังไงก็ตาม ตอนนี้โฮชิโนะ เริ่มจะเลือนลาง ต่อให้เป็นความฝัน เธอก็จะยอม เธอจะขอไม่เป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้ฝันถึงเรื่องแบบนี้ จนสุดท้ายเสียงประตูก็ได้เปิดออก พร้อมกับเสียงทุกคน ที่ตะโกนเรียกโฮชิโนะ เพื่อเรียกให้เธอกลับสู่โลกความเป็นจริง พวกเขาทำได้ พวกเขาช่วยโฮชิโนะได้ ซึ่งตอนนี้โฮชิโนะที่ได้สติ และเมื่อกี้เธอคิดว่านี่มันคงฝันไป ก่อนที่เซนเซ จะเรียกโฮชิโนะกลับมาอีกครั้ง ทุกคนเซนเซ ผู้ใหญ่เหรอ <laughs> จะยินดีต้อนรับกลับมานะรุ่นพี่ อะโดนเซริกะจางแซงหน้าจนได้ไหนว่าจะไม่ทำเพราะอายล่ะ เงียบไปเลยนะ เรื่องลำดับสำคัญมันสำคัญตรงไหนล่ะ ทางนี้ล่ะ ค่ะยินดีต้อนรับกลับมานะคะ ใช่ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมานะคะรุ่นพี่โฮชิโนะ อ่าฮะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยทำไมต้องมองกันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังกันล่ะ อยากฟังบทพูดงั้นเหรอ อยากฟังหรือเปล่านะ เงียบไปเลยนะอย่ารีบร้อนนักสิ <laughs> ถ้ารุ่นน้องที่น่ารักมาขอกันแบบนี้ก็คงทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้ละสินะ กลับมาแล้วล่ะ
Always with me, yes you are.
บางอดีตก็ควรเก็บมันไว้ในใจ แต่บางอดีต ก็ควรปล่อยมันไปอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ Abydos Story ได้จบลงแล้ว เดี๋ยวบทส่งท้าย ซึ่งผู้ที่จะมาเล่าเรื่องในบทส่งท้ายนี้ก็คืออายาเนะเป็นหนึ่งวันของคณะกรรมการแผนงานที่เริ่มขึ้นอย่างวุ่นๆอีกครั้ง คณะกรรมการแผนงานได้รับการอนุมัติจากเซนเซให้เป็นชมรมทางการของ Abydos แล้ว ซึ่งทุกคนก็โล่งใจมากเพราะเราถูกสบประมาทว่าเป็นชมรมกำมะลอ และตอนนี้คณะกรรมการแผนงานก็ได้รับบทบาทเป็นสภานักเรียนของอาบิดอสส่วนตัวแล้วเธอคงก็อยากให้โฮชิโนะดำรงตำแหน่งประธานสภานักเรียนแต่โฮชิโนะก็ค้านหัวชนฝา ตอนนี้ตำแหน่งประธานนักเรียนก็เลยว่างอยู่ ส่วนร้านชิบะเซกิราเมงก็กลับมาเปิดร้านอีกครั้ง ซึ่งเซริกะก็กลับไปทำงานเป็นเด็กพาร์ทไทม์อีกครั้งเนื่องจากกิจการกำลังเป็นไปได้ด้วยดีเซริกะเลยกลับไปทำงานได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนมาสเตอร์ชิบะที่กำลังขายดีอย่างเทน้ำเทท่าได้ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ก็คงไม่เกษียณเร็วๆนี้แน่นอน แต่ถึงพวกเราจะคลี่คลายเหตุการณ์ของรุ่นพี่โฮชิโนะได้แต่หนี้ของอาบิดอสก็ยังเป็น900ล้านเยนอยู่ดี ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่ แต่เรื่องที่สินเชื่อไคเซอร์ทำการค้าผิดกฎหมายก็แดงขึ้นมา องค์การนักเรียนเลยสืบสวนเรื่องนี้อยู่ ซึ่งนั่นเป็นฝีมือของฮิฟุมิที่เอาเรื่องนี้ไปบอกกับทรินิตี้ เธอเองก็แอบสงสัยว่าองค์การนักเรียนสืบสวนได้มากแค่ไหน แต่ยังไงสินเชื่อไคเซอร์ก็คงไม่กล้าทำอะไรผิดกฎหมายส่วนผู้อำนวยการปากแซบของ PMC ก็ถูกหมายจับเพราะเป็นผู้ต้องสงสัยในการลักพาตัวนักเรียนผิดกฎหมายทางไคเซอร์เลยบอกว่าคนนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทและไล่ออกทันที แน่นอนความสัมพันธ์วงการธุรกิจ ส่วนเรื่องดอกเบี้ยที่ขึ้นเอาอย่างตามใจก็ได้รับการไต่สวนทำให้อาบิดอสจ่ายดอกเบี้ยได้น้อยลงกว่าเดิมนี่ก็คงเป็นเรื่องที่ดี แต่ตอนนี้องค์การนักเรียนไม่สามารถทำงานได้ดังนั้นคงต้องถูกจับได้ยาก และส่วนใหญ่เขตปกครองตนเองของอาบิดอสก็ยังตกในมือของไคเซอร์คอร์ปอเรชั่นอยู่ดี เพราะการทำธุรกรรมระหว่างอาบิดอสกับไคเซอร์ก็ยังคงมีผลอยู่ต่อไปแต่ยังไม่มีการเปิดเผยจนถึงทุกวันนี้ว่าทางนั้นกำลังทำเรื่องอะไรอยู่ อ๋อหน่วยรับจ้างสารพัดเหรอ ดูเหมือนว่าเขาจะหาสำนักงานใหม่ได้แล้ว มีข่าวลือว่าพวกเขากลับไปที่เขตปกครองของเกเฮนา บางคนบอกว่าไปที่อื่น แต่ทางคณะกรรมการวินัยก็คงจับจ้องพวกเขาอยู่ คงไม่กล้าไปก่อเรื่องที่ไม่ดีอีกก็คงหนักใจอยู่เหมือนกันนั่นแหละ และเรื่องคนที่ชื่อว่าสูทดำทางเซนเซและโฮชิโนะก็มาบอกว่าไม่มีใครขุดหาข้อมูลของคนคนนั้นได้เลย เพราะความผิดทั้งหมดตกไปอยู่กับผู้อำนวยการไคเซอร์คนนั้นเลยไม่มีใครรู้ชื่อและตัวตนที่แท้จริงของเขาซึ่งต่อไปนี้เธอคงต้องฝากไว้กับชาเล่แล้ว และตอนนี้ทุกคนในคณะกรรมการแผนงานก็ได้ทำการเลือกประชุม คณะกรรมการแผนงานอบิดอสถึงเราต้องเผชิญเรื่องต่างๆมามากมายแต่นี่ก็คงไม่หายไป แต่ชิโรโกะบอกว่าดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายก็ลดลงแล้วซึ่งโฮชิโนะก็บอกว่าดีมากแต่ยินแค่นี้ก็หายเหนื่อยเธอเลยต้องของีบสักหน่อย ซึ่งโนโนมิก็เสนอให้กับว่าเรามาพักร้อนกันดีกว่าไหม แต่เซกะก็ไม่เห็นด้วยแม้ว่าเราจะมีเวลาพักหายใจแต่ไม่ใช่ว่าเราจะว่าง ซึ่งเซริกะขอพูดในฐานะผู้ดูแลบัญชีของคณะกรรมการแผนงานตอนนี้เราในวิกฤตและไม่เคยหลุดพ้นจากวิกฤตนี้ ซึ่งตอนนี้เซริกะเลยไปสำรวจตลาดมาแล้ว และเธอได้หยิบอะไรบางอย่างออกมา แล้วบอกว่ารู้ไหมนี่คืออะไร ไอเนสเลยบอกว่าอะไรคอมพิวเตอร์เหรอ ซึ่งเซริกะบอกว่านี่คือ GPU และเธอจะทำการขุดเงินดิจิตอลที่เรียกว่า scam coin บิตคอยน์นั่นแหละ ซึ่งก่อนที่เธอจะอธิบาย เธอก็สงสัยว่าทำไมทุกคนถึงทำหน้าแบบนั้น ชิโรโกะเลยบอกว่าเธอมีวิธีที่ดีกว่านี้ ก่อนที่โฮชิโนะจะบอกว่าบัตรตก เอาเถอะคณะกรรมการแผนงานก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้เลย แต่มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปแน่นอน นั่นก็คือความสัมพันธ์ของทุกคน แต่ตอนนี้ก็คงต้องฝากให้กับเซนเซด้วย และเรื่องวุ่นๆกับวัยรุ่นอบิดอสก็ได้จบลง ก็ว้าว อู้จบแล้วเหรอ สนุกมากนะครับตัวใคร โอ้ เป็นเรื่องที่ให้ความหวังได้ดีมากนะครับ ตอนจบอบอุ่นหัวใจดีมาก คือแบบว่าทุกอย่างถึงมันจะไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลง แต่มันก็ต้องมีความเปลี่ยนแปลงในสักอย่างนะครับ ก็ แหม ช้ำใจกันนิดหน่อยนะครับ แต่เรื่องนี้ยกความดีความชอบให้กับภัยสังคมอย่างเซนเซเลยนะฮะ ก็ถือว่าถ้าไม่มีตัวแปรสำคัญอย่างเซนเซเนี่ย ก็อาจจะเป็นอย่างที่เราไม่อยากจะคิดไว้นะครับ ก็ในส่วนที่เรามีอะไรต้องสงสัยเนี่ย ก็ถามผมมาได้นะครับ หรืออะไรที่ผมตกหล่นแล้วผมลืมเนี่ย ก็ลองมาเตือนผมได้นะครับ ว่าผมลืมอะไรไป ผมจะได้ทำคลิปแยกแล้วก็อธิบายให้มันจบๆไปเลย ส่วนต่อไปทุกคนอยากได้อะไรครับ ระหว่างเนื้อเรื่อง Life 2D กับบทที่2ของชมรมนักพัฒนาเกม ซึ่งถ้าใครอยากได้อะไรก็พิมพ์บอกมาเลยก็ได้นะครับ ก็ ถ้าเป็น Life 2D เนี่ยอยากจะให้เป็นของใครคนแรกนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้คิวตัวแรกมาแล้ว นั่นคือชิรุกินะครับ คนแรกเลย ส่วนคนต่อไปอยากได้ใครก็ลองเม้นต์มาดูนะครับ แต่ต้องเป็นตัวที่ผมมีนะ ถ้าตัวที่ผมไม่มีนี่คือไปไม่รอดนะครับ คือหาไม่เจอ ซึ่งถ้าตัวไหนผมไม่มีผมก็จะบอกว่าไม่มีนะครับ ส่วนเนื้อเรื่องของเมทัลเนียมเนี่ย อยากได้ไหม หรือว่าอยากได้ของอีเวนต์เทศกาลซากุระ หรือว่าปฏิบัติการอีสานปูปลาร้าอะไรที่เราล้อกันนะ ไม่เอาไม่ล้อเยอะนะครับ น้องหนวดยังไม่ออกเลย ก็ขอบคุณที่ตาม support หรือตามดูนะครับ ทุก คลิปเลยที่ผมทำเกี่ยวกับบัวไคนะครับ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมฝากกด sub กดไลค์แล้วก็แชร์ส่งต่อ ถ้าเกิดว่าคลิปผมเนี่ยมันดีจริง อยากให้คนอื่นได้รู้ว่าผมเหนื่อยเพื่อสิ่งนี้นะครับ ก็ลองให้เพื่อนๆดูก็ได้นะครับ ก็ไม่ว่ากันเนาะแต่หากมีอะไรที่ผมทำอะไรผิดพลาดก็ลองเตือนผมมาได้นะครับ ผมจะได้เอาไปกลับแก้ในคลิปต่อไป ถ้าหากมีอะไรที่สงสัยก็ลองเมนได้นะครับ ผมเตือนไว้เสมอเนาะ แล้วก็เรื่องการเตือนเนี่ยเตือนดีๆนะครับ ไม่เอาด่าเนาะด่าก็บล็อกนะครับ แบนด้วยนะฮะ สำหรับตอนนี้ผมก็คงต้องไปพักผ่อนยาวๆเลยนะครับ แล้วเจอกันใน สักอย่างหนึ่งไม่ Life 2D ก็ในเรื่องบทต่อไป ไม่ก็ในเรื่องอีเวนต์นะครับ แต่วันนี้ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ กูมีคำถามนะ บทพากย์ที่กูบอกว่ากูจะลองทำดู มึงล่อเขียนบทให้กูซะแบบนี้เลยเหรอ อ้าวก็เห็นบอกว่าอยากจะลองพากย์ดูก็จัดให้ตามขอก็เขียนบทดีไหมล่ะ โห รอซะแบบที่คนพากย์เสียงเดียวใช่ไหม ไปไปคลิปแล้วไปไปฝากสวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับนี่คือสถานที่นะฮะขอบคุณครับไปฝากกันได้นะฮะร้านค้าการเขียนสคริปต์นะฮะ โอ้ขอขนาดนี้ก็ใส่แปะให้เต็มเครดิตแล้วมันจะเอาอะไรอีกอะไปไปปิดคลิปได้แล้วเขาไม่ได้มาดูเรานั่งเถียงกันในบ้า